วันนี้มะละกอสุกอีกแล้วค่ะมะละกอทยอยสุกทุกวันเลยน้องมดก็จะเก็บไปให้น้องไก่ได้กินนะลูกนี้ไม่ทันน้องนกน้องก็ลอกมดก็ปลูกเพิ่มให้น้องไก่อีกหลายต้นเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่เหลือจากเครือเมื่อวานนะก็จะมาสับผสมอาหารให้น้องไก่ได้กินกล้วยมะละกอติดต่อกันหลายวันเลยนะส่วนเจ้าเฮโลตัวแสบก็เดินมาหานะคะ
นะคะ คะ น้อง ค่ะ คะ ได้ คะ
เจ้าเฮโลกลัวน้องไก่มากเลยค่ะ เพราะว่าน้องไก่ลุมจิกนะคะน้องมดก็ทำกันสับมะละกอแล้วก็กล้วยเป็นชิ้นเล็กๆเลยทำกันคลุกเคล้าแล้วก็ผสมกับหัวอาหารเลยนะคะเวลาจะไปให้อาหารน้องไก่นะคะ
คะ ทำค่ะ คะ
น้องไก่ก็เดินมาต้อนรับถึงหน้าประตูเลยวิ่งกันฝุ่นตลบเลยค่ะ
ค่ะ
น้องมดก็รีบเติมอาหารให้น้องไก่ได้กินกันเลยนะคะ ถ้ามื้อไหนที่มีกล้วยมะละกอผสมนะคะ
คะ
กินกันหมดไวมากเลยให้อาหารน้องไก่เสร็จน้องมดก็จะมาเก็บผักคะน้าเม็กซิโกนะคะ
ให้ค่ะ
อันนี้ปลูกไว้กินเองด้วยแล้วก็ให้น้องไก่ได้กินด้วยค่ะ แล้วก็แวะมาเก็บไข่ไก่กันเลยนะคะ
ค่ะ
น้องไก่ไข่ไว้ให้สะอาดมากเลย ได้มาเต็มตะกร้าเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะน้องมดใช้เสียบปลั๊กชาร์จเยอะมากเลยมีหัวชาร์จแค่
ค่ะ แต่ค่ะ
2 อันค่ะ แต่อุปกรณ์ชาร์จมีเยอะมากเลยนะน้องมดก็เลย
นะคะ
F ปลั๊กพ่วง USB ชาร์จมา อันนี้จะเป็นของแลนดี้นะคะทำกันแกะกล่องเลย
ค่ะ
มี USB 4 ช่องแล้วก็
ค่ะ
fast charge 1 ช่อง สายไฟต่อของเขา
ค่ะ
1.5 เมตร มีระบบป้องกันไฟเกินและลัดวงจร
ค่ะ
มีระบบป้องกันความร้อน 360 องศา แล้วก็ระบบชาร์จไฟอัจฉริยะ AI น้องมดมีสายชาร์จ
ไอค่ะ
USB เยอะเลยนะ มีปลั๊กพ่วง
นะคะ
USB ตัวนี้ดีเลยหมดปัญหาหัวชาร์จไม่เพียงพอกดได้ที่ตะกร้าเลยนะคะ
หมดค่ะ